โอ้โห ไอ้ทิดเดือ แหม นี่มาถึงนี่เชียวละเอาไว้ดีใจดีใจดีใจด้วย
ลงมา
เฮ้ย ไอ้ โอ้คุณทางเอ้ยฮะ
พระเจ้าเสือ
ฮะ เนี่ยละ ตายแล้วกูจะมาคุณจะมาคอยโอ้ยสลงหลุด
อืมนั่งลงนั่งลงตรงนี้
พม่าเนี่ย พยาค่ะพยาค่ะโอ้ยถวายมังคม
นั่ง
อืม
เฮ้ยตายละ
ตามสบายตามสบายตามสบายนะ
ทรงพระลองหน่อยพี่ค่ะงูเห่าพี่ค่ะ
อืม
ลองพี่ค่ะ
อืม
เออ
อืมดีเนี่ยอืม มาหางูเห่าของมึงเนี่ยมันเด็ดขาดจริงๆเว้ย มันเข้าไปขดขวางคอเกือบหายใจให้คอไม่ทัน อ่ะ แล้วคนอื่นไม่ลองบ้างเหรอเอาผู้ใหญ่ เอาไอ้สิง ไอ้ทอ
เออ
น่ะเว้ยกูชักหมดสนุกแล้วเว้ย ตราบใดที่พวกมึงยังเห็นกูเป็นเจ้าเสืออยู่ กูหมดสนุกแน่ ต่อไปนี้ไม่มีเจ้าเสืออีกแล้ว มีแต่ทิดเดือ
ฮะ ไอ้ทิดเดือ
เออ
แน่นะ
แน่สิวะ
เออ
อืม
ถ้าไม่มีใครแดกมึงแดกซะ
อืมอืม
กูรับรองว่าถ้าสามอึกมึงไม่เมากูนับถือเลยเอ้า
อื
อื
ม
ม
แดกเป็นแดกสิวะ
ฮะ
อืม กูออกมาอยู่ท้องไร่ท้องนากับพวกมึงเนี่ย จิตใจมันปลอดโปร่ง มีความสุขดีว่ะ <laughs> ไอ้สิงห์ กูรักน้ำใจมึง อยากให้มึงเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนกูในวัง
เออพะยะค่ะ
พยาค่าอีกแล้ว พูดธรรมดากับกูก็ได้ประเดี๋ยวพัดนี่ ว่าไงวะฮะ
ไอ้สิงห์เป็นคนบ้านนอก ไม่เคยรู้เรื่องการรั้วการวังขนบธรรมเนียมก็ไม่รู้ เกรงจะไปทำให้ขายหน้าเจ้าเสือ คนก็จะหัวเราะเยาะเย้ยหนังสือสักตัวก็ไม่เก่งเก่งอย่างเดียวแจวถ่อถือท้ายเรือ
เฮ้ยกูไม่ต้องการอะไรจากมึงมากไปกว่าน้ำใจ ฝีมือความซื่อสัตย์เท่านั้นแหละ เอ็งให้ข้าได้ไหม
ได้
อืม
แต่
อืม อ๋อมึงกลัวจะต้องจากอีสร้อยใช่ไหม <laughs> กูจะขอมันจากผู้ใหญ่ให้เป็นเมียมึงดีไหมฮะหรือว่าไงผู้ใหญ่
มันมีล้นเกล้าไหมยังอ่ะ
ไอ้สิงห์ กูจะทำพิธีแต่งงานรดน้ำให้มึงวันนี้ซะเลย ขอให้อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรนะ